สิมาซื้อผักเนาะ 30,000 สิได้หลายส่ำใดเนาะ 30,000 30,000 กีบผักสลัดยังงามแท้เนาะ
รัฐพื้นบ้าน
อ๋อเด้อกินข้าวเด้อบัดนี้
เอา ถ่าย
ก้อยปลาเนาะ
เอาตรงเมมัน
เบิ่งจะหาให้
นี่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
เขาลุ้นตัวน่ะ
เออ เอาตัวแก่
เอาพี่น้องลองเบิ่ง
แห้งมันกว่านี้
ขออภัยน้ำคนที่บ่กินแบบนี้เลย เดี๋ยวชุ่ม เอา
สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องพบกับพ่อบ้านมื้อนี้
โอ้ยตอนเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นเรียนจบมาแล้วหลักสูตร
สิมา เบิ่งสวนผักแคมทางเนาะ แคมทางหม่องเขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่นี่ นี่ ผัก ติแคมทางเลย มาซื้อผักเนาะ สิมาซื้อผักซื้อหญ้าไปหากินกับก้อยปลา ลงหนองบางหันมาแต่นอนบ่ได้ไปถ่ายซ้ำ ลุงเพิ่นลงก่อน เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งสวนผักเนาะแคมทางเนี่ยพี่น้อง ติ ผักยังงามแท้
ซะก่อนถ่ายคลิปออกมาก็ได้
อันนี้ผักสลัดผักสลัดยังงามแท้เนาะ
รัฐพื้นบ้าน
อ๋อติ คักอีหลี อยู่แคมทางเลยนี่
เอาละเคย
มา เดี๋ยวเราสิมาซื้อผักเนาะ 30,000 สิได้หลายส่ำใดเนาะ 30,000 30,000 กีบเนาะ ปาติงามอีหลี อันนี้อยู่เขตบ้านมงไข่เนาะเมืองไชยภูทอง เขาเจ้าปลูกผัก ทำการเกษตร อันนั้นผู้ทางนั้น
ผู้ใดอยากได้ก็
สวนข้าวโพด
เอาเพิ่นน่ะเบิด
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากได้แถว อยากได้ผักแถวนี้ก็มาซื้อเอาโลด
ไปโฆษณา
เป็นการเป็นงานเนาะส่วนหลายก็เป็นการเป็นงานเขาเจ้าก็สิมาเก็บสดๆอยู่สวนโลดได้ บ่ได้เข้าตลาดเนาะ ส่วนหลายก็สิเป็นผักกาดผักสลัดเนาะ นี่นะพี่น้อง หลายหลายแปลงขนาด อันนี้เขาเจ้าถอนขายเนาะผักสลัดแบบนี้ อ๋อติ งามดี ผักก็หลายผักขาวทอง ผักชีเนาะอันนี้ผักชีเนาะ อันนี้ผักชีเนาะนี่บรรยากาศอยู่แคมทางพี่น้อง ติ คักๆๆ นี่แหละครับวิถีชีวิตแบบบ้านนอกเนาะ อันนี้ผักหยังแม่ใหญ่
ใส่
อันนี้ผักหยัง
ผักเสริม
เขาเอิ้นผักเสริมเนาะ
เลยฉันจะเอิ้นผักหยัง
แล้วก็บ่เคยเอิ้นคือกัน
สะระแหน่สะระหนาคือเป็นน้องบ่
ผักสะระแหน่บ่แม่นผักสะแหน่เหมือนผัก
ผักเสริมบ้านเฮา
เออผักมิ้น
เรา เฮาก็บ่จักเอิ้นทางนี้แต่เขาว่าพักหยังสะระแหน่เว้า
หอมผักเสริมพลังนะ
ดู
หอมอีหลี
เสริมพลังเสริมลาวเสริมเวียดเท่านี้แล้ว น่ะเสริมพลังก็มีหักบ่หลาย
ใช่อ๋อแบบได้เสริม
มันน่ะก็เบิดปีใหม่กี้นี่มันระเบิด
อันนี้เสริมอันนี้คือเสริมพลังติ
แม่น
อ๋อ
น่ะทั้งนี้ก็แม่นเสริมพลังน่ะที่หักบ่หลาย
เออ
น่ะเสริมพลังแล้ว
ยังงามใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ย
ใส่แต่พุ่นซื้อผู้ยังใส่แต่เกลือยังบ่มีเวลาใส่ยังนะ
อ๋อ ใส่ฝุ่นนั่น ขี้งัวนี่บ่คือขี้เป็ด
หมูกินหมูโดยเฉพาะโลก
อ๋อ
มันนักเบิดปีใหม่นะก็เฮ็ดสองสามนี่มันนี่
ใส่ปุ๋ยหมักขี้จากขี้หมูเนาะพี่น้อง
เจ้าบ่อยู่เรือนเจ้าเมื่อบ้านเขาบ้าน
นี่นะ งามอีหลี
เอาตัวกำลังพอกินพอกินแล้วมันขาย
สลัดบ่เออผู้ได้งามสลัดน่ะ
อืม เป็ดป่าอยู่เนาะงามอีหลี อันนี้คือสิแม่นผักสะแงะเนาะ
แม่น ใส่แต่พุ่นอย่างเดียว
ใส่แต่ฝุ่นงามแท้เนาะ
เออมาไหวโลดหามื้อยังได้กินเฉย
เออ อ๋ออันแบบนี้แล้วมันขึ้นมาใหม่บ่อันนั้นน้อยๆอันนี้
เออมาใหม่มันเบิดปีใหม่3-4มื้อกินนี่
อ๋อ
ซ้ำกับบริเหียนปานนี้ดอก มันหลอดจะบ่หลอดเจ้าหาก็ซื้อ2มื้อ3มื้อ4มื้อนี้
ก็ อ๋อ
ถ้ามันยังหลอดกว่านี้มันก็บ่ได้อยู่สวนไม่ได้อยู่สวน หอมป้อมกาบ่
หอมป้อม เอาก็ได้
5,000บ่
เออ
น่ะหอมป้อมน่ะ
อันนี้หอมป้อมบ้านเฮาเอิ้นบ้านทางบ้านผมเอิ้นหอมป้อมทางนั้นเอิ้นผักชีเนาะ
สีหอมเนาะ
เออหอมชี
เออหอมสี
เออยังงามแท้
ใครแต่พุ่นขี้หมูจะซื้อมันมีหยังดอก
เอออ๋อติ
เอาละป่ะ
เอาโลด
สีหอมพวกสีหอม
เออ ถอนเอาเลยถอนสดๆเลยเนาะ
สี
ถอนเอาสดๆเลย
โลดโลดปลูกมันล้วนโลด
หอมคักแท้
ผักคุมปูนมันสิบวกกว่านี้
อืม
นี่ผักของรดน้ำได้มันดินเปียกดินชุ่มมันก็งามนะผักเนาะ
โอ้งามอีหลีเออ
มันน้ำเพียงพอ
นี่ สวนการเกษตร แบบ
นี่ได้ยามแรกยามโตเองได้ยามเด็ก
อ๋อเฮ็ดได้แต่ยามแล้ง
ยามพูดได้เอาผักบุ้งผักเบ็กผักบัวผักเปียกนี่ได้อยู่มันโตมาแหละ
อ๋อ
เห็ดยากมันจะเปื่อย
โอเคเนาะ เท่าใดทั้งเบิด
25,000
จะ5,000 25,000 นะพี่น้อง นี่
โดย ผัก โดย โดย บ่ได้เก็บไปแล้วนะ ขนาดหล่นลงมาเอง บ่ได้เอาหวมเลย
25,000 25,000
บ่ได้เก็บ บ่ได้เมี้ยน บ่ได้สนใจ วนว่าบักหุ่ง มันหล่นลงเอง เฮาบ่ขึ้นเอาเลย สองสามหน่วยหล่นลงมานำ
ไปบาดนี้
เออ
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง มัก ถ้าชอบคลิปนี้ก็ได้ กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่ เป็น
แล้วเอาเพิ่มข้างขวดหล่นน่ะ
ได้เลย นี่ผัก 25,000 เนาะ โอเคเนาะพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวเด้อบัดนี้ ก้อยปลาเนาะ บ่แซ่บเท่านี้แล้วก้อยปลา
ก้อยปลาบ้านนอกเฮานี่แหละ
มีแจ่วขี้แม่นบ่ แจ่วขี้ปลา เพี้ยปลา กินกับผักเนาะ
มาอีกจ้ะ
มีต้มปลา มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงมื้อนี้ พร้อมหน้าพร้อมตา มีแกงหน่อไม้นำ มาเด้อ
ไม้มันสุกแล้วแหละ ผักหลายๆ มันจะแซ่บ
ยืนเบิ่ง นั่งเบิ่งกระปุก นี่จะรุ่นฝ่ามือ ดึกลงไป
เอาผักขูด
มันมีแต่ว่าอันถ่ายคลิป
แหจนสิปีนเนาะ
บ่ทันมันได้
บ่
ไปเถอะนะ
มา ปาติ สมุนก็หลายขนาด มานอนเผาอยู่ นี่แหละพี่น้อง กินข้าว
จำเฒ่าละคนน่ะกูยังไป
น้องแกงหน่อไม้เนาะ กำลังตัก
นี่ครับ แต่
แซ่บค่ะ
มีแกงหน่อไม้บัดนี้
อย่าให้เขากินตีนนะ
ใช้เห็ดปวกไหม
ใช้เห็ดปวก
อย่าเห็ดปวกนะ แช่ฟรีซไว้เถิงเนาะ
ไม่ใช่คือเก่า
แซ่บคือเก่า เอากินกินกิน
จักกินหยังไม่ใช่เนาะ
เอ๊ะ มันได้บ่
มาบัด
กินจะเด้อก้อยปลา ขน่อยแกงหน่อไม้
มันแน่แม่ง
เอ๊ะ
นี่ มาบัดนี้
แมงกอก
แมงกอก
มา
แมงกอกเอากิน
ขุดมาใหม่ๆขุดมา กิน มื้อนี้โลดสดๆ
นี่ตัวแม่หรือตัว
สด
บ่กินตัว
ตัวเถิก
เอาตัวแม่มัน
เบิ่ง
นี่ตัวนี้
เขาลุ้นตัวนั้น
เออ เอาตัวแก่
ได้
กูเห็นแต่สองกบพวกบ่ได้ขุด
นี่
บ่หากับไปขุดนี่
จงไว้ให้มันนั่นแผ่พันธุ์ให้เด้อ จะขุดเบิดหลาย
เออ เอา
เดือน 4 เดือน 5
เอาพี่น้องลองเบิ่ง
แห้งมันกว่านี้
มีเขาหัวมันเขามัน
มีเขาอีกติ
มีเขาตัว มีเขานี่ นี่ นี่ เขามันงาม
ขออภัยนำคนที่บ่กินแบบนี้เด้อ แล้วชุ่มข้าวยังหวานเนาะ กินมาแต่น้อยๆ ใหญ่ยอดนั่นนี่แหละ
ใหญ่คือมันมากิน
มันกินแล้วแม่ขอ
มันหยอมแล้ว
แล้วนี่สิแบกเขาเราให้ไว้ให้ตัวใหญ่มันจะสด
เดี๋ยวแค่เอาชี้ได้ชะก่อนจังขายงามเลย
เอามันชนกัน
แทดเข้ากัน
เฮียน เฮียน เฮียน
นี่ แมงกอก
แมงฮากกอก
แมงฮากกอก อ๋อ
ต้นกอกที่กินกระตำบักหุ่ง
เฮ้ย ลูกมันใช้
หัวหน้าลุงลาเลย กกนั่น ข่อยว่า เออ อายเลยกกนั่นกัน กกหมู่ใหญ่เนาะ ทำกกเสานี่ หูสีถ่วงมันจะขัวปีนะ
ลูกปีนะ
ขัวแล้วเนาะ
เบิ่งก็
หากินได้ยาก
ว่า
มีไข่เนาะ
ชามเนาะ ถ่าย
มีไข่เนาะ มันเนาะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ สบายดี สวัสดี